เราจะเล่นอะไรดี นี่เล่น Kerrigan ดีกว่า เพราะว่า เพิ่งซื้อ skin นี้ของนางนะคะ เป็นตัวแรกที่ได้เล่นเราได้ master skin นะคะ แต่เป็นตัวสุดท้ายที่ซื้อ master skin ให้ ดูรักนางมาก มันก็สวยดีอะแต่บอกว่าสงสารนางอะ แบบว่า skin นางไม่ค่อยสวยอะนี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เปลี่ยนเป็น Victoria's Secret อะไรก็น่าจะสวยกว่า อันนี้ก็ซื้อไปแล้วนะคะ แต่เล่นก็เบื่อแล้ว ก็เลยเอานี้แล้วกัน แบบ แล้วก็คีพรมนะคะไปเข้ากับทีมนะ โอเค เริ่ม กันเลย
Wait till they get a load of me.
ไม่รู้ว่าจะไลฟ์หรือเปล่านะคะ วันนี้ไม่ค่อยได้อัดเพราะว่ายุ่งนะคะทำงาน มีธุรกิจของตัวเอง ก็เลยยุ่งนิดนึง เกม ready อ๋ออัปเทอร์นะคะ ชีเรียล เคลทอส แล้วก็ ไทคัส นั่นเอง แล้วด่านนี้ต้องปะทะด้วย ก็ดิฉันคงตายเยอะนะคะ เพราะว่า มันเหมือน ก็คือ4คนไปเล่นกับ5คนนั่นแหละ ง่ายๆ แต่ว่าเธอก็คือจะช่วยเกราะช่วยอะไรเงี้ย มันก็ต้องแบบว่าเวลามาสิงเราใช่ป่ะ เราก็ต้องบ้าบิน ไล่ตามมันถึงจะช่วยยิงได้ ถ้าเกิดมาสิงเราแล้วเราหนีอย่างเดียวมันก็ไร้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นเวลาเราไล่ตามบางครั้งเราก็ตายนั่นเอง สมมติเวลาฉันเล่นดิฉันเล่น Kerrigan เนี่ยจะเล่นแบบว่าบ้าบินที่สุด เพราะถือว่านางมี damage แล้วนางก็มี basic attack ที่แรงมาก
Heroes, prepare for combat.
เสียงค่อนดังนิดนึงนะคะ ก็อันแรกนะคะนี่ค่ะเพิ่มค่ะ เพิ่ม rate ตรงกลางในการจิก นะคะให้
All right.
อันนี้มากขึ้นสวยเนอะดูสินางพญามากเลยอ่ะดูสิสวยนะ
Battle commencing in 10 seconds.
Let Diablo for temple yeah.
We are without limit.
5, 4, 3, 2, 1. Let the battle begin.
ดิฉันก็ไปทีเรียลนะคะ ข้างบนก็เป็นไทคาสนะคะ ดูสิฝั่งตรงข้ามมีใครเอ่ย มีโนวาด้วย Diablo kerrigan เอลาดิน แล้วก็เคล ซึ่งดิฉันว่าเกมนี้ดิฉันคงแพ้นะคะ
On my way.
เพราะว่า Diablo กระทืบดิฉันตายแน่ๆ นั่นไง
Free the dragon.
มันมากัน3 ตัว
Unleash its power.
รอกันในพุ่มไม้ <laughs> ฉันก็ตายดิคะ
I am the swarm.
แล้วเคลมีซีซีคือเป่าลม
The ancient shrines awaken.
เป็น อะไรที่แบบว่า
Control them and let loose the Dragon Knight.
สยบได้หมดเวลาเป่าลม
This world is mine.
นี่ไงมันเป่าลมนะ แต่ฉันชอบไล่ตามเคลนะ เพราะว่าเขาบอกว่า ตัวบางๆเนี่ย
This world is mine.
Hurry, activate the shrines and the dragon's power is yours.
ตัวบางๆเนี่ย มันมากเวลาให้ kerrigan ไล่ตาม เพราะจริงๆ kerrigan เนี่ยเหมือนเกมเนี้ย
On my way.
ค่อนข้างที่จะส่งให้นางเป็น queen คือเป็นราชินี ใครก็เอานางไม่ลง นั่นเนี่ย โอ้ย damage เธอ ไม่แบ่งให้ ดิฉันบ้างเลย
You have been injured. Head to a healing fountain quickly.
No time like the present.
A hero has abandoned the battle.
A good effort.
On my way.
ไทคัสหลุดเหรอ
Choose a talent.
ต่อมาเอาอันนี้แล้วกันนะคะ Basic Attack
Well done.
นั่น บอกแล้ว
Suitably done.
อ้ายฉันต้องไปตายตรงท็อปนี่แน่เลยอ่ะ เพราะเดียวบนโลกว่ามีสตันน่ะ
A hero has rejoined the battle.
นั่นไง อ้ายฉัน วิ่งหนีก่อน
No time like the present. I'm low on mana.
อ้ายอย่านะอย่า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 นี่ basic attack basic attack โอ้ย mana ก็หมด mana ก็หมด
Killing blow.
จะไปเติม mana ก่อน
I am the swarm.
หรือจะช่วยนางก่อนดี อุ้ยอีคาเลเกนนี่มาแล้วอีคาเลเกนนี่มาแล้วเอา stun ส่งมาให้ก่อน อ้ายอีนี่ก็มาอ้าย ไม่รอด
Rise again and take your revenge, hero.
ดูสิดูมันเหลือแค่นี้เองอ่ะ
Enemy slain.
จบ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวฉันไปช่วยฉันไปช่วย
Here I come.
อ้าอย่าออกไปอย่าออกไป รู้สึกว่าอีฝั่งนั้นก็บ้าพอสมควรนะคะดูสิตายกันเรียงกันขนาดนี้
Choose a talent.
ต่อมานะคะเอา Mental Momentum ค่ะ จะทำให้มัน
Well, that was rather entertaining.
เอลาดินเหมือนกัน มันต้องบ้าเหมือนเอลาดินอะ
No time like the present.
อ่ะ รู้สึกว่ามีตัวมา โอ้โห จะกวาดซะหน่อย
I am
Enemy slain.
กวาดโนวาเข้ามากวาดอ้าย
Double kill. Triple kill.
นาน เอานี้ ก่อน
On my way.
A hero has abandoned the battle.
Kerrigan นะคะ เวลาเล่นต้องขยันทำ Basic Attack เพราะว่ามันจะทำให้เกราะ น่าจะมีเกราะเวลาเล่น Basic Attack นะคะ
All right.
Glorious.
ไปเมตร ไปเมตร ไปเมตร
Double kill. A killing blow.
I'm low on mana.
Triple kill. Choose a talent.
ไปแล้ว มานะกูหมด
All right.
ต่อมานะคะ เอาอันนี้แล้วกัน
Killing spree.
เพราะว่ามันเป็นด่านที่
My name is no.
ยังไงอะ มันต้องปะทะใกล้ๆอะ
My conquest continues.
ฉันเห็นอะไรแบบๆหล่อนฉันขโมยใกล้ๆนี่หล่อนยังไม่เห็นกันอีกหรอ ฉันมาขโมยนี้ก่อน ฉันมาเอานี้ก่อน ชอบเล่น kerrigan อย่างหนึ่งคือ นางสามารถไปเดี่ยวๆในการเข้าแคมป์ได้โดยที่ไม่ต้องไปร้องขอชีวิต บางคนเขาไม่มาช่วยอ่ะ เราก็เล่นตัวอื่นก็ลำบาก แต่ kerrigan คือเดี่ยวๆได้เลย
Call and heal before something bad happens.
You ain't fighting with that old Takis, are you?
นางโนวาหล่อนกล้ามาก เดี๋ยว หล่อนจะไม่มีที่ยืนฉันเห็น
On my way. My conquest continues.
ฉันรู้ว่าเธอเป็นร่างมนุษย์แล้วเธอจะ
Soon the shrines shall awaken the hero.
สวยกว่าฉันหรอ ไม่มีทาง นี่โนวามารอจัดไอ้นี่อยู่ฉันรู้ฉันรู้ฉันเห็นแบบแบบ อ้ายฉันแทงฉันแทงอ้าย ตายเลย
Breathe by the night and slaughter your enemies. Your killing spree has ended.
ทำไมอัมเบอร์ทัว อัมเบอร์ทัวเลิกอันนี้เพราะว่าเขาขี้เกียจดันหรือเปล่า โนวาไปบอท
I'm waiting on you.
โอเคโอเคไอโก อย่าเพิ่งออกไปเดี๋ยวไอโกนะ มาสามลุมหนึ่งด้านล่างกันดีกว่า
Boldly.
นี
Well done.
่
Choose a talent.
Kill, kid.
หล่อนจะไม่มีที่ยืน ต่อมานี้นะคะ Basic Attack นะคะ เพิ่ม อะไรก็ Basic Attack เพราะว่ามันเขาสร้างให้นางมา
Fort destroyed. A hero has joined the battle. That was rather entertaining. Triple kill. Quad kill.
โอ้ยตายแล้ว
Your killing spree has ended.
ลืมไปดิฉันก็ไม่ใช่ผู้เป็นอมตะ
Killing spree.
แต่หลังๆท้ายๆเกมอะ ถ้ามีมานะพอนะ แค่กด Basic Attack อะ มันจะทำให้เกราะของมัน แล้วมันก็สามารถ สู้ได้อย่างยาวนานขึ้นนะคะ โดยที่ไม่ตาย แต่ถ้าเกิดหยุด Basic Attack ปุ๊บ ไอ้เกราะนี้ก็จะหาย แล้วหล่อนก็จะโดน ตุ๋ยในที่สุด
Ready or not, here I come.
Here I come. ไอ้ฉันอยากช่วยแล้วก่อนรอก่อนรอก่อนรอฉันก่อนรอฉันก่อนอย่าเพิ่งตายโอ้โหเรียงกันเลยอะ
My conquest continues.
เดี๋ยวฉันจะเข้าไปดีไหมอะ
Enemy slain. Double kill.
มาแวะสักตัวหนึ่งก็ดี
Enemy team dominant.
<laughs> อิโนวาตายใช่ไหมเนี่ยฉันเอานี้แล้วกัน Basic Attack
I am the swarm.
อุ้ยอย่าเพิ่งมานะมึงกูกำลังขโมยอยู่
Unbridled glory.
We ought to take this mercenary.
I am the swarm.
You have been slain.
ตายเลยอ่ะอ้ายมันกำลังมาเนี่ยชื่อสีเดซีอาร์นางโดนไปละนางกำลังมาโอ้โหช่างกล้ามากเลยที่อะไรดิน <laughs> อีไลดิน
The shrines are gathering power.
เหลือ HP เท่านั้นแล้วเดินล่องหนอยู่ตาม
The Dragon Knight calls from within the stone.
แมปนะคะ โดยที่ไม่กลัวว่าจะโดนฆ่าตาย
A hero has abandoned the battle.
I cut left
A hero has rejoined the battle.
นางหลุดบ่อย
The swarm is eternal.
เราจะไปพูดไหนกันเราจะไปพูดนี่กันดีกว่า
This world is mine.
This world is mine.
The dragon shall rest no longer. Unleash its power.
My conquest continues.
Your deeds shall be remembered.
โอ๊ยตายเลยอ่ะ
Nailed it.
แต่ไม่เป็นไรฝั่งเขาได้ดราก้อนนะคะไอ้ฝั่งเรา <laughs> ดิฉันตายทั้งหมดเยอะที่สุดเลยนะคะ6นะคะแต่ก็ damage ก็ค่ะตอนนี้มีคนแซงไปแล้วคือไทคัสนะคะ
This jerk is asking for it.
เราคงต้องพุชกันแล้ว
Let's attack this fort.
The swarm is eternal.
ลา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  ฝั่งนั้นตายรัวๆแต่ดิอาบโลก็เกิดแหละเช่นกัน
Boldly.
มามามา
A killing blow.
My conquest continues.
Double kill.
กูไปแล้วกูไปแล้ว <laughs> เหลือเท่านี้กูไปแล้ว เดี๋ยวโนว่ามันตัดกู
An enemy keep has fallen.
เรียนก่อนแล้วไปก่อน โหสู้กันเดือดเดือดจริงๆ ไปบอดไหม
We ought to take this mercenary camp.
All right.
Choose a talent.
ต่อมาเอานี่ เดี๋ยวอัพให้ดูเขาหลังนะคะ
My conquest continues.
มันกำลังไอ้นี่กันอยู่เดี๋ยวฉันมานี่ก่อน
This world is mine.
ต่อมาฉันจะไปประกบละ
Power gathers within the shrines.
โหลีดินมันหน้ามากเลยอะ
Unleash the dragon's wrath.
แล้วนางกระต่าย
All right.
Oh, well done.
Oh. Hell yeah.
เสียบ
Still pulled it off.
หล่อนตายนะจ๊ะบอกเลย
Blaze of glory.
All right.
โน ว่า
How about we bust up one of their forts?
Activate the shrines. Take the Dragon Knight's power.
อ่ะ อีก3 วิอีก2วิอีก3วิอีก 2วิ
Killing spree.
เดี๋ยวฉันวิ่งเดี๋ยวฉันวิ่งเดี๋ยวฉันวิ่งใจเย็นเดี๋ยวฉันไปท็อป อะไรกัน
Boldly.
ต้องยืนกันเป็นวันเลยเหรอกว่าจะได้เนี่ย ไม่เข้าใจ
Someone want to help our amigo?
สมบัติมันตัวเฮลบอลเหรอบิโก้ ล่อนภาษาอะไร
<laughs>
โอ้เบอร์เธอขึ้นเองนะคะ ส่งเจ้าเองเลยค่ะ นอนน้อย โอ้ค่ะ เลิศ ไป อ่ะ
That was rather entertaining. Double kill.
ตาย คู่ค่ะ
Triple kill. A fine kill.
ศพลอยเลยเห็นไหม เวลาเล่น Heroes นะคะ บอกเลยว่าห้ามหนี ถ้าคิดว่าเหลือน้อยแล้วหนีตายแน่นอน ไหนๆจะตายแล้วฝั่งตรงข้ามก็ต้องตายไปด้วยกัน นะคะ บอกเลย จีจีไหม จีจีไหม จีจี ก็ชนะไปในที่สุดนะคะ
Revel in your triumph.
Level in your time. โอ้ได้หมื่นพอดีแล้ว ดู status กันก่อน Damage นะคะฉันก็ทำไปได้เยอะที่สุด Six Damage นะคะ Keltos จะเล่นประหนึ่งเป็น Specialist <laughs> นะคะ และ HP เธอก็ได้มากสุด ดิฉันได้น้อยสุดนั่นเอง ดิฉันก็แปลกใจอ๋อดิฉันตาย ค่าได้พอประมาณนะคะ แต่ HP ได้น้อยแบบว่า น้อยที่สุด น้อยครึ่งของครึ่งของครึ่งเลย ดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าใช้อะไรคิดนะคะ แต่ก็ค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ